นี่เอาขาคนละขาเลย
ให้มันหมูบลง
นี่ มาพอขานี่เดี๋ยวขาหลัง
เอาขาไก่ก็มีแต่ขาหลังหลาขาหน้าบ่มีแต่ไก่อะ
นี่ <laughs> เอาเอาสองขาของละขางเออ
เออ เออว่าคนละขางแต่ว่าขาหลังนี่มัน
โอ้ <laughs>
<laughs>
เอา โอ้พี่น้องไทยบ้าน
อืม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ่อกับผมอีแอบแสบนะครับมื้อนี้มากับพี่ใหญ่คือเก่า ได้ไปยังมาเห็น
โอ้วันนี้เด็ก
กล้องตูดอยู่
ไก่พี่น้อง
<laughs> ไก่บ้าน
ต้นเอ่อไก่บ้าน
แกงหน่อไม้ส้ม
แกงเส้นน้ำไม่สมพี่น้อง
เดี๋ยวตักหน่อไม้ส้มให้พี่น้องเบิ่งที่ละ
แกงเส้นน้ำไม่สมพี่น้อง เออ
เป็นหยังนี่นี่เอาเอามือเอานี่ซ้อนนี่แกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง
เออ แกงเส้นน้ำไม่สมพี่น้อง บ้านๆเนาะพี่น้อง
มีแกงเป็นโต
แกงเป็นโต
เราก็ซับเป็นตอนมานำ
เออญาติบ่อิ่มพี่น้อง
ญาติพี่ใหญ่พ่ออิ่ม
เออญาติบ่อิ่ม
เอาเอา
เอาเป็นโตซะนำ
กินเลยกินเลยมาฮ้อนๆเดี๋ยวมันจะเย็น
มากับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง
โอ้
ข้าวเหนียวติบเก่าพี่น้องข้าวเหนียว
เจอกัน
แก้วสมๆพี่น้อง
เดี๋ยวน้ำใจคือเรา
เออเอามาแกะข้าวก่อนโอ้ย
มีลูกโดดพร้อมแล้วก็มีพริกป่นมาพร้อมคนละถ้วย
ขออนุญาตนะพี่น้อง
ลูกโดดก็คือพริกพี่น้องมันยังสิได้มันหอมพริกเนาะ
เออโอ้
เอาลุยเลยเจ้าเดี๋ยวผมแกะข้าวน้ำเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อพอได้กินข้าว แกะข้าวแล้วกินยังกระแสบขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
แสบคือเก่าพี่น้อง น้ำรองคอพี่น้อง โอ้พอดีเลย
สดน้ำมึงล่ะ ไก่บาทเด้อพี่น้อง
น้ำมันสมสมพอดีละ
นั่นบ่กินตึกน้ำไม่สมแล้วบ่
กับข้าวเหนียวจำแก้ว
หิวเขาอีหลีเด้ โอ้เอาดากก่อนเด้อพี่ไอ้ท่าน
เอาก้อนหลดดาด
โอ้ดากไก่ดากไก่
เจ้าเอาโตข่อยเอา จังสิ
อืม น้ำไม่สม
เปรี้ยวๆพี่น้อง
น้ำไม่สมนี่ แกงท่านมาสมนี่ไม่เคยกินเนาะพี่ไอ้เนาะ เนี่ยคลิปแรกเด้อพี่น้อง โอ้นี่ลูกโดด อืม มันเลยแบบ ดากไก่อีกนี่ ไก่มีสองดากเด้อพี่น้องเด้อ
ไก่ก็มีสองดากพี่น้อง
ไก่สองตัวนะ
อืมไก่สองตัว
แบบสับน้ำ
ยันบ่อิ่ม มักซับกินซับ
อืม
ข้าวเหนียว แซ่บ หน่อไม้
บ่ต้องห้องดอกเอามานี่ อืม
แต่พอตู้หอมเนาะ
มันบังวะพี่
บางอย่าง
เนี่ย ดึงขาคนละขาดีกว่าครับ พี่น้องเห็นชัดๆเอา นี่เอาขาคนละขาเลย
ให้มันหมูบลง
นี่ มาพอขาดิ
อ่ะ
เดี๋ยวขาหลัง
เอาขาไก่ก็มีแต่ขาหลังหลาขาหน้าบ่มีแต่ไก่อะ
นี่ <laughs> เอาเอาสองขาของละขางเออ
เออ เออว่าคนละขางแต่ว่าขาหลังนี่มัน
โอ้ <laughs>
<laughs>
เอา โอ้พี่น้องไทยบ้าน
อืม
อืม อืม
โอ้แซ่บ
อืม อะไรดูๆกันน้องไม่สมนะ บัง อืม โอ้โดดทีละสองหน่อย อืม
อืม โดนๆกินไก่แกงที่นำมาสมแซ่บ
เกลือแรก เกลือแรกอีก เอามากินกับพี่น้อง
ไก่บ้านๆเฮา
อืม ดูเสือมีจานหนึ่งก็ต้มละ
อืม
เบอร์แกงใส่น้ำผสม
แกงที่นำผสมสดน้ำ อืม
อืม น่องไหม หอมหอมไหมกระบัน
กินปีกกัน ปีกกันพี่น้อง เอาปีก
อืม น้ำผสม
อืม อย่าว่ากันเด้อพี่น้องมันแซ่บ
โอ้ย
กิน
อืม
โอ้ สุดยอดเลย ข้าวเหนียว
อืมได้เนื้อมัน
จำน้ำพริกไปแล้ว
<coughs>
อืมอืม ปีกอีกแล้ว อืม
ยังอิ่มมันนะ
โอ้ย ยังเอี่ยมมันกินได้หลายเด้
โอ้ นั่นบ่ อิ่มแบบเลยกินคนเดียว เอา บังไหม
บังเอาเราเจ้า
อืม โอ้ มากมากในหนัง เออหนังไก่อืม
นี่น้ำมันสมพี่น้อง
ว่าจะกินได้ได้พี่
โอ้ลูกโดดสิมันใส่สองบ่ได้พี่น้อง มันสิเผ็ด
บ่เผ็ดหรอก เคยกินสมองไก่ปะ
จงมายังขาน่ะ
เขาเอิ้นจงปะ เขาเอิ้นท่านได้กิน
อืม
แล้ว เบิ่งยัง
โดนกินทีนึงแซ่บ เนาะ
โอ้ลูกโดดได้ตักได้ทุกเม็ดเลย
อืม
อืม มักหนังมักหมอลำ ไม่เป็นไร มักหนังไหมผม
อืม
หนังไก่
พี่น้อง โอ้ อืม
เอา เจียวให้ หวง เฮ้ยเครื่องตับตับ
อืม
อืม
ไก่สองตัวมันตับเดียวพี่น้อง
แนมเลยวะ
อืม
ดูข้างในเนี่ย
ตับสุกบ่ปานใดวะ ตับดิบ
อ๋อหมักตับดิบอ่ะ
อืม
โอ้
อืม ตัวนี้ยังวะเนี่ย
อืม
เชียงไหนปอด
หัวใจ
หัวใจ อืมพี่น้องเนี่ย กินหัวใจมันพี่น้อง เนี่ย
โอ้ย หวานหอนแสบอยู่นะกินยาก
อืม ตัวนี้คือห่อนมันอยู่ทางไหนวะ
อืมเด็กนี่ไหม โอ้นี่เขาว่าฉีกินขึ้นนังจีนพี่น้องเอ้ย อืม อืม หวงบ่แพ้
อืม
อืม ผมวางกันละ เบิกหวงปานไหน
หวงแต่ไกลนะ
บวกหวงปานไหนเนาะเจ้าเนาะ
นี่โอ้เนี่ยเอิก
โอ้เน้นๆบ่
เออนี่เนี่ยเอิกพี่น้อง ปีก เนี่ย ดู นี่ปีกมัน
แซ่บอีหลีเลยเด้
บ่อยดีแล้วแซ่บคักๆละ
อืม น้อยสมน้อยไปวะเนาะ อืม
โอ้
ลูกโดดแต่สองไง
โอ้ หนังหนังหนัง สีกินแบบนั้นกินเลยไหม หนังไก่
โอ้ย อืม มื้อนี้บ่ค่อยขวงเนาะ
บ่
อืม บ่ค่อยขวงปานใดมื้อนี้ พี่ใหญ่ได้มึงซุปเปอร์เล็กบ่ หึเงินมวยไหม
เบิ่ง
อืมมึงเงินบ่
อืม
สนามนอกด้วยศอกนี่เนาะ
อืม
แผนนอกแท้ผมมื้อนี้ติดศอกแท้ๆ <laughs> แม่นบ่ อุ้ยอืมอืม โอ้ อย่างแซ่บมันเนี่ย
แซ่บ
มันไม่ส่วนกับแซ่บ ไก่กับแซ่บ
แซ่บน้ำผู้เลี้ยงบ่ แซ่บน้ำผู้เลี้ยงนะ
บ่ ไก่ไปเลย
ไก่แม่บ้านพี่น้อง
ตอนผมมาอยู่บ้านแม่นี่ไก่พี่ใหญ่มั้ง
อืม
นี่ไก่ไผ่
ไก่ตากล้องพี่น้อง
อืม
อืม แซ่บ
อืม
<coughs> เนี่ย โอ้ ไก่เพิ่นพลอยดี นี่นี่ ตับอืม เอิกมันแซ่บ
เดี๋ยว อืม เดี๋ยวดีเลย อืม
อืมสุดยอดเลย น้ำส้มแซ่บ
อืม
อืม
นี่ของ
หิวอยู่บ่เขา
นี่นะ
อ่า
อืม โอ้
โอ้แซ่บแซ่บ
ตัวไป
เอิกเจ้าเลยนะ
บ่บ่บ่
บ่คอยเอาข้อ เจ้าเอิกซะ มาข้อ อืม สุดยอดเลยแซ่บ
ยกเขาอย่างยัง
หิวเขาบ่มีแห้งหรอก หิวเขามันมี
หิวข้าวอย่างแรง แต่ละที่สองยังบ่ลงเนาะ เนื้อนี่มันสีเหนียวพี่น้อง มันเหนียวมันแน่น
แซ่บ โอ้กินจนข้าวเหนียวเบิดติบเลยพี่น้องเลย หัวแซ่บครับ
อืม เหนียวแน่นครับ
โอ้ย สุดยอดเลย
เอาชูๆบ่
มา
โอ้
กระเดียมมันกินได้หลายเลย อืม
เนื้อมันจะเป็นเนื้อที่แน่นหลาย
แซ่บพี่น้องโว้ย
มันเจียวใจเย็น
กินสดน้ำไม่แห้งพี่น้อง
อืม
น้ำมันฮ้อนโอ้
อืม โอ้ เอา โอ้ มันเอิ่นหา หมูมันบ่
โอ้ยมันเอิ้นหา เดี๋ยวมือหลังจัดให้พี่น้อง
ครับมื้อนี้จัดเป็น
ต้มพี่น้อง
แกง
ต้มแกงเส้นน้องไม่สมพี่น้อง
มาเอิ้นแกงเนาะ
เออแกงเส้นน้องไม่สมโอ้
เป็นไก่บ้านพี่น้อง
ไก่บ้านเฮา
ไก่บ้านสองตัวแต่ว่า ตัวมาเป็นตัวพี่น้องเอาเป็นตัวมานำกับซับให้พี่น้องได้เห็นนำโอ้แซ่บ
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง แซ่บอีหลี
แซ่บเลยพี่น้องแซ่บอีนี้มื้อนี้ ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ มื้อนี้ถ้ากินแบบ เคยเป็นยังนะเลือปากเลือคอเนาะ
แบบเลือปากเลือคอครับ
กินแบบ
มันแซ่บพี่น้อง
นั่นละ
มันแซ่บ
อยู่ว่ากันนะพี่น้องแซ่บไผแซ่บมัน
แซ่บไผแซ่บมัน
การกินของแต่ละบุคคล อย่าว่ากันต่อ
แม่นโอ้
เนาะ ผู้ใดแซ่บจังไดกินแบบนั้นเถอะ
กินแบบนั้นพี่น้อง
สิมานั่งกินแบบเค็มๆเป็นผู้ดีมันก็บ่แซ่บตามที่เขาเคยกินเนาะ
แมน
อย่าไปบอกกันแฮงก็เป็น เอิ้นว่าหยังนะให้เกียรติกันดีกว่า
แมนพี่น้อง
บ่สิเป็นพี่อ้ายเพิ่นสิกินแบบ ที่เขาใส่เข้าว่าหยังนะส่งยานบ่ได้กิน
อ่า
จริงๆกับบ่แม่นคือมันมีอยู่นี่แต่กินแบบนี้มันแซ่บ
มันมีอยู่นี่ มันแซ่บพี่น้อง
บ่ได้ย่านผู้ใดญาติญาติกินดอกแต่กินจังซี่มันแซ่บ
กินคำหน่อยมันบ่แซ่บพี่น้องต้องกินคำใหญ่พี่
กินตามอารมณ์เฮากินตามฟีลความรู้สึกมันแซ่บพี่น้อง
มันจังแซ่บ แม่
ตัวนี้มานั่งกินแซ่บให้เบิ่ง เนาะบ่ได้มานั่งกินแบบอันนี้ให้เบิ่งก็เลย
อ่า แม่นพี่น้อง
ก็เลยอยากอยากอยากชี้แจงพี่น้องนี่นะครับว่า ถ้ากินอย่างอื่นเพราะว่าพี่น้องบ่เบิ่งดอกหมายถึงว่าถ้ากินแบบ นุ่มๆนวลๆกินสุภาพ
แม่นพี่น้อง
กินซ่าๆพี่น้องบ่เบิ่งแน่นอน เนาะก็เลยอยากให้พี่น้องเห็นในมุมที่กินแซ่บๆแม่นถ้าพี่น้องเห็นในสั่นโอ้ยกินบ่เป็นตาแซ่บจะมากินในเมืองตัวมันสิเป็นจังซั่น
กินเป็นตาแซ่บพี่น้อง เออ
นะครับเนาะเอาสำหรับพี่น้องที่บ่ว่ากันเนาะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ คลิปนี้ก็สมิตัว
คลิปนี้ขอไว้เท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ